รีวิวโรงแรม ฟูรามากรุงเทพนะ มีที่นั่ง โคมไฟที่นอน โต๊ะอาหาร ชากาแฟน้ำครับ นี่น่าจะเป็นที่วางกระเป๋า เดี๋ยวเรายกกระเป๋าเรามาวางไว้ กระจกครับบานใหญ่ ห้องอาบน้ำ ตัวนี้นี่ โอเค ห้องกว้างใหญ่มาก วิวด้านนอก วิวจากชั้นแปด เตียงนิ่มไหม โอเคได้อยู่ โต๊ะอาหาร โอเค เราจะพักที่นี่สี่คืนนะฮะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับไปทำงาน นี่เป็นตู้เสื้อผ้าใช่ไหม เตารีดพร้อม ฝั่งนี้มีอะไร ล็อกเกอร์ โอเค